แต่งตัวหล่อขนาดนี้จะไปจีบสาวบ้านไหนละมั้ง
จีบบ้าอะไรล่ะเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาสู่รู้
นี่ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องนะ บอกว่ามาหรือจะไปไหน
อัวก็จะไปหาเพื่อนสิมา
เพื่อนจริงเหรอเฮีย วันนี้มีงานวัดด้วยนี่ จะพาสาวไปเที่ยวเลยสิ
เงียบไปเลยนะ หรืออยากออกไปหาผู้ชายสิไม่ว่า
นี่ ลูกสิ ลูกชายว่าแต่ละคงโอ้ สีช้ำ สีสมา
สู้ลูกสาวอย่างอัวไม่ได้ใช่ไหมมา
เฮีย
โห พร วันนี้พรสวยมากเลยนะ
เฮียก็ ชมซะขนาดนี้ฉันก็อายแย่สิ
พรสวยจริงอ่ะ
อุ๊ย นี่เฮียใส่เสื้อที่ฉันตัดให้ด้วยนี่นา เฮียชอบหรือเปล่าจ๊ะ
ชอบจ้ะ ชอบ ทั้งเสื้อ แล้วก็คนตัดเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูลิเกกันไหมจ๊ะ
เฮียดูไม่เป็นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรจะสอนเฮียเอง
พร พรอย่าโกรธเฮียเลย เฮียขอโทษนะ
เฮียรังเกียจฉัน
เฮียจะรังเกียจพรทำไมเล่า
ถ้าเฮียไม่ได้รังเกียจฉัน ลองปล่อยทุกอย่างตามใจตัวเองดูบ้าง ตอนนี้ เราอยู่กันแค่สองคนนะเฮีย ไม่ต้องสนใจใครอีกแล้ว
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้อง กันขอแค่เช้าของวัน